มาแล้ว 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 มาแล้ว
เจ้าเฮ็ดหยัง
ซ่อมรถ
เจ้าสิเอารถไปไถนาติ
ซ่อมรถ แต่งรถไว้ก่อน แม่นหยัง
จักแล้ว ซ่อมรถอย่างเดียวตั๊ว
ซ่อมรถ เจ้าสิว่าหยังอะ ซ่อมรถตั๊วนี่
เอ้า ซั่น
ปอกๆ แป๊กๆ อยู่นี่
เฮ็ดอีหยังกับรถมันนี่ คือเฮ็ดโดนแล้ว ปอกๆ แป๊กๆ
เอ้า
เฮ็ดแต่ตอนคนนั่นย่างเบิ่งผักอยู่พุ้นน่ะ
เตรียมตั๊วเนาะ
โอ้ มัน
จะได้ไปไถแหม เดี๋ยวมันใส่บ่ได้ เสียเวลาเอาลงไปแล้วขึ้นบ่ได้ ซ่อมอีก ต้องเฮ็ดมันแล้ว หาหยัง มีหยัง ซ่อมรถแหม
โดนโพด
ถ้าคงคากระต่างมันไปขัดเวลาไถนั่นเด้ มันต้องเบิ่งเบิดล่ะ
ไถเองติ บ่จ้างเขาเจ้าอั่นมาปั่นให้บ่
จ้างให้หยังหน่อยๆ นึงแหม โอ้ย เฮาเฮ็ดเองโลดแล้ว มันประหยัดตั๊ว บ่ต้องเสียเงินเพิ่ม เฮาต้องเบิ่งดูๆ ให้เว็บมาหาหน้านี่
เห็นนั่งเฮ็ดนี่ตั้งโดนแล้วซั่นดอกว่า คือบ่ย้ายหม่องแหน่ซั่นดอก นั่งป๊อกๆ แป๊กๆ นี่โดนแล้วเด้นี่
เอา มันเช็คหลายหม่องอยู่แหม เช็คน้ำมันเครื่อง เช็คน้ำมันเกียร์ เบิ่งสภาพล้อ สภาพน็อต บัดถ้ามันหลุด มันถ้าขาด พวกกิ๊บมันหมู่นั่นน่ะ เฮาต้องเบิ่งเบิดล่ะ
เฮ็ดหยังละเอียดละออแท้ ป๊อกๆ แป๊กๆ นั่นน่ะ
ขี้ตมเราขึ้นบ่ได้เด้บัดนี้
คือปีนั้นติ
แล้วมันจะติด รถฮ้างอยู่ข้างล่างนี่เรียบร้อยเลย เฮาต้องเบิ่งก่อนตั๊ว ว่ามีหยังแหน่
บ่มีอย่างอื่นเพิ่มตั๊ว
บ่มี อีหยัง อย่างอื่นมีหยัง
จักแล้ว เห็นนั่งอยู่โดนเนาะ
มาโลด เดี๋ยวซ่อมเองดอก เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวจะบอกดอก เตรียมข้าวโลด เตรียมข้าวไปบ้านโลด
อ่ะ มีพิรุธเด้เจ้านี่
ไปแม่ ไปซ่อมดอกเขาแล้ว เดี๋ยวจะบอก
เอา เฮ็ดไป เฮ็ดไป
เตรียมข้าวจะได้แล้วเร็วๆ